สวัสดีครับ อยู่กับผมหลานยายสี มื้อนี้มีทีเด็ดครับ มาตกปลา พ้อของดีครับ เนี่ย โปรดติดตามตอนต่อไป สวัสดีครับ มื้อนี้หลานยายสีสิพามาเอาผึ้งครับ ผึ้งอยู่เทิงต้นไม้ครับ ติดตามชมเลยครับ ก่อนที่ไปฮอดรังผึ้ง หาจูดคบซะก่อนนะครับ มาฮอดทางเทิงแล้วครับ ขาวจั๊วะครับผม ครับผม มาฮอดบ้านแล้วครับ ได้บ่หลายครับผม มันยังบ่มีน้ำนะ ไอ้ดอกไม้บ่ทันหลายครับ เนี่ย ผมเอามาแต่หัวน้ำมันหน่อยๆ นะครับ พอได้ซิม ผมเอาแต่หัวน้ำมันกับไอ้รังมันนิดนึงครับ มาฝากลูกสาวตัวเล็ก เหลือให้มันสร้างรังต่อ สร้างฝูงต่อนะครับ เอามาแต่ส่ำนี้ครับ น้ำก็สิประมาณขวดสปอนเซอร์หนึ่งเลยนะครับ ขอบคุณครับที่รับชม ติดตามคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ